คนเรา ไม่ใช่สิ ไม่ใช่คนเรา อาจจะเป็นแค่ตัวผมเองคนเดียวก็ได้มั้ง ที่เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตแล้ว มันรู้สึกว่ามันไม่รู้จะคิดอะไรอ่ะ ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร ทำไปทำไม ความรู้สึกที่แบบเหมือนปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีตื่นเช้ามายังคิดเลยว่า เฮ้ย เราจะทำไปทำไมวะ ทำไปเพื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ย แต่ความรู้สึกก็คือมันปล่อยวางไปทุกอย่างแล้วมั้ง แต่ที่ว่าก็คือในชีวิตจริงอ่ะ เราอาจจะยังมีภาระที่ต้องทำอีกมากมายใช่ไหมล่ะ แต่ด้วยความที่ความรู้สึกเราอ่ะปล่อยวางไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นมันเลยรู้สึกว่าไม่รู้เราจะทำไปเพื่ออะไร เหตุผลจริงๆของมันอยู่ไหนอ่ะ เราทำงานหรือว่าเราดิ้นรนตามสังคม เพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียงเหรอ หรือว่าเพื่อแลกกับเงิน เพื่อซื้อข้าวกิน ผ่อนรถผ่อนบ้านนี้เหรอ แล้วก็ดิ้นรนโหมพลังงานชีวิต ไปในที่ที่เราไม่สบายใจ ทำอะไรก็ไม่มีความสุขเนี้ย หรือว่าเราแค่หลอกตัวเองว่าทำงานไปสักพัก เดี๋ยวก็รวย มีบ้านมีรถ ในตอนที่เรามีทุกอย่างแล้วอ่ะ มันจะมีความสุขจริงไหม ตอนนี้คือแบบ อยากเอาตัวเองออกจากสังคมเมือง ออกจากความวุ่นวายอ่ะ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะ เป็นคนที่ ถ้ามองในมุมมองคนอื่นก็คงเหมือนเป็นคนแปลกอะนะ ส่วนตัวผมมองตัวเองว่าผมคงเข้ากับคนอื่นไม่ได้อะ ถ้าผมเข้ากับคนอื่น ผมก็อาจจะเป็นตัวถ่วงชาวบ้านเขา ไม่ก็กลายเป็นเหมือนแบบ เป็นอะไรอะ ตัวประหลาดในสังคมอะ แต่ว่าการที่เราแบบเลือกที่จะเลือกออกมาจากสิ่งนั้นน่ะ ออกมาจากจุดๆที่เรารู้สึกไม่โอเค ไม่สบายใจ ผมว่ามันน่าจะดีกว่าเนาะ ไปอยู่ในที่ที่เราแบบ เออ โอเคกับมัน สบายใจเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจว่านี่แหละ หลังจากตุลานี้ หลังจากอะไรครบแล้ว อุปกรณ์ครบ การเงินครบ เออ ผมก็จะเริ่มเดินทางเลย ส่วนการเดินทางอ่ะ มันก็ไม่ได้มีจุดหมายอะไรตายตัวนะ ไม่ได้แบบว่าจะไปเดินทางทำ YouTube ทำคลิปลง Facebook อะไรเพื่อแลกกับเงินนะ แต่จุดหมายหลักๆของผมคือแบบ แค่อยากเอาตัวเองออกจากความวุ่นวายอ่ะ แล้วไปสัมผัสชีวิต สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในพื้นที่ที่เราไม่เคยไป ไปท่องเที่ยวในที่ที่เราอยากไปแต่เราไม่เคยได้ไปอะไรเงี้ย หรือว่าก็ไปชมวิวธรรมชาติ ไปดูพื้นที่ตาม อ่า ต่างอำเภอต่างจังหวัดที่เขาแบบ อาจจะมีชุมชนที่ เขายังขาดแคลนหรือว่าห่างไกลอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาพวกความรู้ที่ตัวเองมีหรือว่า อาจจะซื้อพวก พันธุ์พืชพันธุ์อะไรไปเนี่ยไปแบ่งชาวบ้าน หรือไม่ก็ไปให้ความรู้ด้านเกษตรกับเขาอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์กว่านะ ถ้าตอนนี้ถ้างานหลักของผม ผมก็อยู่นี่ มันก็เหมือนผมทำแค่หาเงินเลี้ยงตัวเองไปวันๆ แทบจะไม่ได้ช่วยคนอื่นเลยอะ เดิมที เจตนารมณ์ของเราก็ รู้สึกว่า อยากมาทำงานตัวนี้เพราะคิดว่ามันน่าจะช่วยคนอื่นได้เยอะ แต่จริงๆแล้วมันมันช่วยใครไม่ได้เลย มันช่วยได้แค่ตัวเอง มันต้องอยู่ในภาพรวมแบบ อยู่ในส่วนรวมอะเราถึงจะอยู่ในส่วนที่ไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างเงี้ย ถ้าเอาความคิดนี้ไปคุยกับคนอื่นนะที่เขาไม่ได้มีแนวคิดเดียวกับเรา ผมเคยลองคุยกับหลายคนแล้ว เขาก็จะบอกเสียงเดียวกันว่าทำนองว่าผมบ้าไหม หรือว่า เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมก่อนจะช่วยคนอื่นหรือ ไปแบบนั้นมันอันตรายหรือเปล่า คือต้องเข้าใจว่ามนุษย์แต่ละคนมีความกลัวอยู่ในตัวเอง กลัวในสิ่งที่ไม่เคยทำ กลัวในสิ่งที่ มันจะล้มเหลว กลัวในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าทำไม่ได้ แล้วก็จะไม่กล้าทำ ซึ่งตัวผมเองมันเป็นคนแบบดันทุรัง สักหน่อย อะไรที่เขาว่าทำไม่ได้ หรือไม่โอเค นั่นคือสิ่งที่ผมจะทำ ผมก็เลยชอบปรึกษาชาวบ้าน ปรึกษาคนนั้นคนนี้ไปทั่วแล้วก็โดน เขา คอมเมนต์ด้วยความห่วงใยแต่ว่ามันเป็น อะไรล่ะ สิ่งที่เราไม่โอเคเพราะว่า เขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ ของเราอ่ะมันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ถ้าเราลงมือทำใช่ไหม ตอนนี้ผมก็รอเวลาอย่างเดียว วันนี้ อัดคลิปวันที่ เท่าไหร่เนี่ยวันที่สิบสอง ผมเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือน กับอีก อ่า สิบเก้าวัน หนึ่งเดือนสิบเก้าวัน ก็จะ ออกจากงานประจำหลังจากออกจากงานประจำเนี้ยอาจจะต้องรอเงินเก็บที่ฝากไว้ที่ เขาจะโอนคืนให้เนี่ยอีกประมาณสักหนึ่งเดือนมั้ง น่าจะเป็นช่วงปลายๆตุลาผมจะเริ่มเดินทาง ที่แรกก็มีพี่หลายคนแนะนำว่าให้ใช้ รถจักรยานยนต์ในการเดินทางท่องเที่ยวนะ แต่ว่าด้วยจุดมุ่งหมายเราอะที่เราผมพูดไปอะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไง มันเป็นจุดที่ว่าเราอยากไปใช้ชีวิตแบบอิสระเฉย ถ้าเราเอามอเตอร์ไซค์ไป อุปสรรคหลายอย่างทั้งค่าน้ำมัน ทั้งเรื่องการจอดทั้งรถทั้งอะไรเยอะแยะ ถ้าไปตัวเปล่าหรือว่าเช่นแบบ ไปแบบ backpack เหมือนนักท่องเที่ยว ต่างประเทศเข้าไปเนี่ย มันก็จะโอเคหน่อย เพราะว่าเราเลือกได้ว่าเราจะพักตรงไหน จะไปที่ไหนต่อจะไปขึ้นเขาหรือเข้าไปในป่าหรือโซนไหนก็ได้อย่างเงี้ย ที่เขตที่เขาอนุญาตนะ แล้วก็ มันไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพย์สินด้วยอ่ะไม่ต้องห่วงว่าจะโดนปล้นชิงรถไหม ซึ่ง ถ้าผมถ่ายทอดจุดจุดนี้ได้ลงในวิดีโอลงใน YouTube ลงอะไรเงี้ย แล้วต่างชาติเขาไม่เห็นว่าประเทศของเราอ่ะสามารถเดินแบบท่องเที่ยวแบบแบ็คแพ็คได้ เขาอาจจะตามมาก็ได้อย่างเงี้ย เพราะเมื่อสักยี่สิบปีก่อนมั้ง ผมน่าจะเคยเห็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่สายแบ็คแพ็คมั้งกับปั่นจักรยาน ที่มาปั่นในประเทศเราอ่ะ แล้วช่วงหลังๆมาจะเป็นข่าวโดนปล้นโดนอะไรเงี้ย นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็เลยไม่กล้าที่จะมาท่องเที่ยวตามโซนรอบนอกของจังหวัดเราอ่ะ ส่วนมากก็จะไป ตามสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศแนะนำไว้เช่นลงไปใต้อย่างเงี้ยหรือขึ้นเหนืออย่างเงี้ย แถบอีสานก็จะไปวัดไปอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยมีใครแบบไปเที่ยวตามเขตชนบทหรือเขตพื้นที่ที่มันมีพื้นที่สวยงามแต่ว่าฝรั่งไม่กล้าไปอย่างเงี้ย ถ้ามันทำได้มันก็ได้ผลประโยชน์หลายด้านนะ ถ้าบุกเบิกเส้นทางได้หรือว่าไปเส้นทางที่ ต่างชาติไม่เคยไปอย่างเงี้ยถ้าเขาได้ไปปุ๊บเราก็จะ สร้างรายได้ให้ชุมชนในเขต ห่างไกลได้อย่างเงี้ย เช่นพวกขายอาหารพวก ที่พักอย่างเงี้ย หรืออาจจะ ยังไงล่ะ มันก็อยู่ในอนาคตนะ แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นผลบวกอะถ้า โซนของเราอะ ถ้าเขตชุมชนเนี้ยมันปลอดภัยแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ แต่ถ้ามันไม่ปลอดภัยผมก็จะลงไปพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าโซนไหนมันไม่ปลอดภัยผมจะได้มาร์คหัวให้ เพื่อ ระบุในไกด์ไลน์ว่าโซนนี้ไม่ควรไปโซนไหนอันตรายอย่างเงี้ย เพราะว่านักท่องเที่ยวฝรั่งส่วนมากเขาจะชอบ backpack แล้วก็เดินอย่างเดียว เพราะว่าเท่าที่เคยเจอที่มาไปเจอมาเนี่ย เขาถามเส้นทางแล้วผมก็บอกเส้นทางกับเพื่อนบอกไว้ว่าเฮ้ยเพื่อนก็เลยเสนอให้นั่งรถแท็กซี่นั่งอะไรไป แต่เขาเลือกที่จะเดินไปซึ่งจุดที่จะไปน่ะมันห่างสิบกิโลขึ้น แล้วนักท่องเที่ยวอ่ะเป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงด้วยทั้งคู่อย่างเงี้ย เขาเลือกที่จะเดินเพราะงั้น สิ่งที่ผมอยากได้แล้วก็อยากนำเสนอบุกเบิกในสถานที่ที่ผมไปก็คือความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ถ้าผมไปแล้วมันปลอดภัยแสดงว่าเส้นนั้นก็ต้องปลอดภัยอย่างเงี้ย ถ้าเส้นทางเหล่านั้นปลอดภัยปุ๊บ ชุมชนที่เราไปอ่ะเขาก็ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาบ่อยอย่างน้อยชาวบ้านก็หาของมาขายได้ แต่ ถ้าในอนาคตมันดีขึ้นนะ สิ่งที่ผมไม่ชอบคือนายทุน คนรวยที่ว่า หัวการค้าอะไรเงี้ยแล้วมาจับจองที่ดินเงี้ย แล้วก็บดบังหรือว่าเบียดชาวบ้านที่เขาแบบอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเงี้ยเพื่อ แย่งธุรกิจแย่งการค้าเนี่ยอันนี้คือผมไม่ชอบนะแต่อันนั้นก็คือในส่วนของอนาคตซึ่ง น่าจะใช้เวลาอีกนาน แต่หลักๆคือ ก็ผมก็จะลองไปก่อนนะเนาะ มันก็มีคนอยากไปด้วยอยู่แต่ว่า ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ มันไม่มีใครอยากไปกับเราหรอก เพราะว่าคนเราติดนิสัยที่ จะเดินตามเท้าคนที่ ประสบความสำเร็จเท่านั้น ไม่มีมันมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะ บุกเบิกจะเริ่มทำด้วยตนเองก่อน แล้วถ้าสำเร็จถึงจะไป แล้วในอดีตของเราอ่ะนักคนที่เป็นคนไทยนะที่ทำแบบนี้ ก็น่าจะมีอยู่แต่ยุคก่อนคือเขาไม่ได้ถ่ายทอดผ่านวิดีโอ ผ่านแบบ YouTube ผ่านอะไรไงส่วนมากพี่ๆเขาจะเป็น ทำเป็นหนังสือ เขียนหนังสือเขียนไดอารี่เขียนนิตยสารแต่ก่อน ซึ่งคนที่มาอ่านบางคนก็เชื่อบ้างว่าไปจริงไหมบางคนก็ไม่เชื่อ ว่าอาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นอย่างเงี้ย แต่ด้วยยุคนี้แล้วเรามีวิดีโอมีอะไรครบ แล้วการเดินทางเราก็ไปแบบ คือการเดินทางที่ผมไปคือไปแบบเรียวๆนะไม่ได้แบบ the fake หรืออะไร ไม่ได้แบบว่าจัดฉากจัดอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่จะได้เจอก็ยังคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเจออะไรบ้างจะเจออุปสรรค หรือจะเจอแบบ คนดักปล้นไหมหรือเจอพวก คนที่แบบติดยุงติดยามาไล่จี้ไล่ฟันเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย นั่นเป็นสิ่งที่ในอนาคตที่ผมก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมว่าสิ่งที่จะเจอ มันจะเป็นยังไง เพราะเท่าที่เคยผ่านมาคือปั่นจักรยานเที่ยว แล้วจอดพักกินข้าว แล้วมีใครไม่รู้ ปั่นจักรยานผ่านไปปุ๊บแล้วปั่นกลับมาแล้วก็เดินดุ่มๆเข้ามาผมก็เลยล้วงเข้าไปในกระเป๋าเป้ แล้วเขาก็เลยหยุดไม่กล้าเดินเข้ามาแล้วก็ถามผมว่า มาจากไหนเนี่ย ดูพระช่วยหน่อย คิดดูว่าคนที่ไหนจะเอาพระมาให้คนแปลกหน้าดูเพื่อจะให้เราซื้อต่อ คือตามจริงก็คือเขาน่าจะเข้ามาปล้นผมแหละเขาอาจจะคิดว่าผมเป็นพวกแบบ นักท่องเที่ยวหลงทางมาอย่างเงี้ยเราจะมาปล้นเราเพราะว่ามันเป็นเขตที่มันห่างจากชุมชนนิดนึง คือสิ่งนี้อ่ะมันอันตรายมาก ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปนะ ด้วยตัวเราเดิมเราทำงานอะไรอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องพวกนี้ แต่ว่าถ้าเราป้องกันตัวเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ด้วยความที่ถ้าเราไปตีเขายังไงเขาต้องสวนกลับเราแน่นอน การจัดการกับพวกนี้คือทำยังไงก็ได้ให้สลบ หรือว่าอาจจะตุยไปเลย แต่ว่าเราจะมีความผิดแน่นอน ซึ่งกฎหมายประเทศเราอ่อนเรื่องนี้ ไม่คุ้มครองคนที่ถูกกระทำ แต่คุ้มครองคนที่ก่อเหตุ แต่เสียชีวิตหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ แต่ว่าคือหลักๆก็คือความปลอดภัย ถ้าใครที่ทำคอนเทนต์สไตล์นี้นะ ส่วนมากเขาก็จะเลือกไปในที่ที่ปลอดภัยหรือสถานที่ที่มันอยู่ในเขตชุมชนหรือว่าเขตผู้คนพลุกพล่าน แต่ของเราคือไปแบบเรียวๆ ไปสุ่มไปสุ่มพื้นที่อย่างเดียว อาจจะไปในจุดที่มันมีแลนด์มาร์คอยู่แล้วก็ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามันไปที่จุดที่คนเยอะอยู่แล้ว คนอื่นเขาไปหมดแล้วอ่ะ มันก็จะขัดกับไอเนี้ยที่เราว่าจะไปหาบุกเบิก แล้วก็จะเอาตัวเองออกจากจุดคนพลุ่งพล่าน เดี๋ยวแปลนปีนี้ ถ้าในช่วงปลายตุลาเนี่ย ผมคงทัวร์อยู่แถวขอนแก่นไปสกลแล้วก็ขึ้นบึงกาฬ หลังจากบึงกาฬผมก็จะขึ้นหนองคาย แล้วก็ไปจบที่เลย จากนั้นผมก็จะพยายามเร่งรัดเวลาให้กลับมาทันแข่งมาราธอนขอนแก่น หลังจากแข่งมาราธอนเสร็จเนี่ย ผมถึงจะวางแผนที่จะขึ้นเหนือ ส่วนแผนต่อไปเนี่ย ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะเร่งรัดเวลาในการเดินทางสี่จังหวัดเนี่ย ให้มันทันมาแข่งมาราธอนไหม เพราะว่าการเดินทางด้วยการเดิน อาจจะมีโบกรถบ้าง หรือว่านั่งรถโดยสารบ้างเป็นบางช่วงอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้เวลา อย่างน้อยก็ค่าจังหวัดนึง ถ้าเช่นเดินจากขอนแก่นไปสกล ถ้าโบกรถด้วยเดินด้วย ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก ห้าหก วัน อย่างช้านะ ถ้าอย่างเร็วก็ สามวัน สี่วัน ว่าเราไม่ได้เดินเพื่อจะตรงไปเส้นไง เราเดินแวะท่องเที่ยว แวะหาแลนด์มาร์คใหม่ๆ แวะเยี่ยมชุมชน แล้วก็แวะดูธรรมชาติ สัมผัสกับบรรยากาศต่างๆอย่างเงี้ย ทำคอนเทนต์ถ่ายธรรมชาติ ถ่ายคลิปกางเต็นท์ ซึ่งมันก็ยังไม่รู้ว่าผลมันจะออกมายังไงนะ จริงผมก็วางแผนไว้ว่าทีแรกว่าจะหากล้องตัวราคาแพงๆไปสักหน่อย เพื่อได้ภาพสวยๆเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กลัวก็คือกลัวมันจะไม่คุ้มตรงเกิดผมโดนปล้นอย่างเงี้ย หรือกล้องชำรุดเสียหายมันก็อาจจะอันตรายเสียดายของ เพราะว่าเราไม่มีเวลากลับมาซ่อมกลับมาอะไร อาจจะใช้พวก GoPro แปด หรือไม่ก็ GoPro เก้า อะไรมั้งถ่าย ถ้ามันไม่ได้จริงก็อาจจะใช้ GoPro เจ็ด แต่ รวมๆก็ต้องมาตัดต่อเพื่อให้มันดู smooth นิดนึง หรืออาจจะถ่ายแบบ real ๆเลย เผื่อ ผู้ชมบางคนเขาชอบแบบ real ๆเนาะ แต่ยังไงก็ ถ้า ใครติดตามผลงานหรือว่าอยากรอดูคลิปที่ผมจะไปอยากดูสถานที่ที่ผม จะเดินทางอย่างเงี้ยยังไงก็ติดตามช่องผมไว้แล้วกันเนาะ ถ้าใครติดตามตั้งแต่ยังไม่ดังยังตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะ กดเม้นไว้เลย หลังจากที่ถ้าเกิดช่องผมมันบูมหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลามี meeting มีอะไรเงี้ยผมจะได้ชวนไปด้วยอย่างเงี้ย หรือ ถ้ามันบูมจริงๆผมมันเป็นคนชอบแบบ ตั้งใจไว้นะถ้ามันบูมได้เงินเยอะ หรือแบบมีอะไรที่มันแบบมีผลประโยชน์เยอะอย่างเงี้ยผมจะเอาส่วนส่วนนั้นน่ะไปช่วยเหลือสังคมมากกว่า ไปช่วยบ้านเด็กกำพร้าช่วยอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราจัดอีเวนต์ทำบุญจะได้ชวน ผู้ติดตามแรกๆที่ติดตามมาร่วมทำบุญด้วยกัน เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนสนับสนุนผมในช่วงแรกๆนะ วันนี้ก็ อธิบายคร่าวๆฟังให้ฟังเผื่อแบบบางคนอยากรู้นะไอ้ว่าไอ้นี่เอ้ยมันจะไปไหนมันจะทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องตัดต่อคลิปทำคอนเทนต์แบบเปิดตัวหรือว่านำเสนอตัวเองเท่าไหร่ ก็จะอาศัยแบบรูปแบบบล็อกเกอร์ ผสมกับวิดีโอพูดคุยแล้วก็เป็นวิดีโอถ่ายทอด ให้ดูแล้วกันเนาะ เผื่อบางคนจะติดตามนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบหรือ ช่วยกดติดตามผลงานของผมนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมตัว ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้รอเวลาออกจากงานประจำก่อน หลังจากออกจากงานประจำเนี่ยถึงจะเป็นการเตรียมตัวแบบเต็มที่ เรื่องอุปกรณ์เรื่องร่างกายในการเดินทางนะครับ แต่ใจนี่ก็คืออยากเข้าป่าเต็มที่แล้ว ยังไงก็รอชมผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับผม